เธอรู้ป่ะทุกวันนี้ฉันยังซื้อเครื่องสำอางเดือนถึงสองหมื่นสามหมื่น
ค่ะ
อะไรมาใหม่คือเราต้องเรียนรู้หมด
โอ้
นี่นี่แค่ส่วนเดียวอันนี้เป็นเป็นส่วนที่แบบ
สะใจมากพี่ป้อม
ให้พี่ป้อมสอนดัดขนตาก่อนว่าเวลาดัดแบบช่างดัดยังไง
ค่ะ
ดัดแบบช่างเหรอ
ดัดแบบให้มันขึ้นแบบ
ชิดเข้าไปปุ๊บดึงเปลือกตาขึ้นมาแล้วก็กระดกขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้มันมีความห่างแล้วค่อยกดเบาก่อนนะคะไม่ใช่ปื้ดทีเดียวเดี๋ยวจังหวะผิดเข้าไปงับขนตานะแล้วก็อย่างเงี้ย
ยังไงก็ต้องเขียนขอบปากเหรอคะพี่ป้อม
เขียนว่ามีหลายอย่างเดี๋ยวนี้มันเขียนเป็นเขียนเป็นเรียนแบบเงาที่ตกกระทบกับเขียนเป็น outline มันจะเหมือนในลักษณะแสงเงาที่พุ่งเข้ามากระทบกับริมฝีปากตรงเนี้ยแล้วเราก็เอาตูดของมันเนี้ยเบอร์เบอร์ขอบมันไปแค่เนี้ยมันก็กลายเป็นเหมือนคนริมฝีปากเอิบอิ่มขึ้นมาเหมือนฉีดฟิลเลอร์นั่นเอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนในช่อง Archita Station นะคะ และวันนี้ค่ะตื่นเต้นมากเพราะว่ารายการเคาะโต๊ะของเรานะคะ จะได้มาเคาะโต๊ะกูรูความงามตัวแม่แห่งวงการ beauty ก็คือพี่ป้อมวินิจนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเคาะก่อน
ตื่นเต้นมากอุ้ยแล้วพี่ป้อมเคาะจริง
เคาะที่ว่าเคาะก่อนโอเค
เออ คือจะถามพี่ป้อมก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของการแต่งหน้าของพี่ป้อมเนี่ยเป็นมาไงคะ
โห นานมากเกือบสี่สิบปี มันจะมีหนังเรื่องหนึ่งตั้งแต่พี่นกสินใจเล่นเรื่องล่าอันนั้นน่าจะเป็นแรงบันดาลใจเลย
อืม เฮ้ย
น่าจะเป็นแรกๆถ้าเท่าที่จำได้เนี่ย คุณแม่เนี่ยจะเป็นคนชอบแต่งหน้าแล้วก่อนที่จะไปตลาดเราก็จะชอบไปตลาดกับคุณแม่เราก็จะมองแม่คือเราก็ไม่รู้ว่าเราชอบหรือเปล่าแต่มันเป็นภาพที่เราเห็นอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแสดงว่าแม่พี่ป้อมก็ชื่นชอบการแต่งหน้า
อ๋ออาจจะเป็นลืมไปคุณแม่เปิดร้านทำผมสมัยก่อนชีก็เป็นช่างเสริมสวย
โอ้
สิ่งแวดล้อมมันมันสำคัญกับคนมากเดี๋ยวนี้
ค่ะ ใช่
เด็กๆที่ฟังก็จำไว้เลยคือถ้าเราอยากจะเป็นอะไรเราก็พาตัวเองไปในสิ่งแวดล้อมนั้นมันสามารถออสโมซิสได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นรู้สึกจะเพาะช่างเขาก็บอกอยากให้เราไปเป็นเชียร์ลีดเดอร์เราว่าเออเราไม่เป็นเพราะเราขี้อายยังไงก็ไม่ได้ต้องไปซ้อมเต้นหนึ่ง
ไปอยู่ในใกล้ๆ
สอง สาม สี่อะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเราก็ขอเขาว่าเออขอไปแบบไปแต่งหน้าแทนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเรื่องจริง
ก็คือพี่ป้อมเริ่มจากการแต่งหน้าลีดวันนั้น
เออ
มาถึงวันนี้
มาถึงวันนี้
พี่ป้อมว่าจริงไหมกับการที่คนที่วาดรูปเก่งอ่ะจะแต่งหน้าสวย
มีส่วนมากแต่คราวนี้เวลาแต่งสวยก็คือแต่งสวยแต่พอมันทำงานอย่างเนี้ยนอกจากความสวยและฝีมือเรื่อง
ค่ะ
taste มันสำคัญกว่าเวลาทำงานในในวงการเรื่อง
อืม
taste ก็คือการจัดวางคือการจัด
ค่ะ
composition ให้มันแบบดูดีดูแพงเป็นยังไง
ของหน้าเหรอพี่ป้อม
ของทุกอย่างคือมันเอาองค์ประกอบภายนอกเข้ามามาแบบ
อ๋อ
ทำให้มันเกิดงานงานหนึ่งอะไรเงี้ยอาจารย์เป็ดอภิชาติเนาะเมื่อก่อนเราเป็นผู้ช่วยเขาเขาก็พูดมาเลยว่าศิลปะมันไม่ใช่การวาด คือมันเป็นการจัดวาง
แล้วย้อนความกลับไปอ่ะพี่ป้อมพอจำได้ไหมคะว่าดาราคนแรกที่พี่ป้อมได้แต่งคือใคร
พี่ตัวสรัญยู ผู้ชายนะ
โอ้โห
ถ้าผู้หญิงก็ก้อยนฤมลจนวันนี้จะแต่งหน้าลูกและลูกก็ขอคิวมาไม่คิวไม่ได้เลย
เราเทรนสมัยก่อนมันแตกต่างจากตอนนี้ไงคะพี่ป้อม
โหโบ๊ะบะ โบ๊ะบะที่เขาบอกว่าสมัยก่อนแต่งหน้าเชยแต่งหน้าเชยคือมันไม่ได้เชยหรอกณสมัยก่อนถ้าเท่าที่เราจะมันคือทันสมัยสุดแล้วโหถ้าเล่านี่มันย้อนไกลเลยนะว่าทำไมเขาต้องแต่งกันแบบนั้น ต้องไปในถึงแบบดาราฮอลลีวูดในยุคขาวดำที่แบบไม่มีการ retouch การแต่งหน้าสมัยก่อนคือการ retouch ตรงนี้ให้เสร็จสรรพแล้วก็ค่อยไปถ่ายมันเลยถึงต้องหนา จริงถ้าย้อน
จริงพี่ป้อมจริง
ย้อนไปดู history ของ makeup แทบจะเป็นดินน้ำมันหรือหล่อพระพุทธรูปเลยเพื่อให้คนคนนั้นนะดูสวยจบและเครื่องสำอางนวัตกรรมสมัยก่อนมันก็ไม่ทันสมัย
ค่ะ
อย่างเช่นมาสคาร่าแท่งแรกของโลกเนี้ย เขาประดิษฐ์จากอะไรเธอรู้ไหม
ผลิตจากอะไรคะ
เอาวาสลีนผสมกับผงถ่านก็ถึงได้เป็นชื่อของวาสลีนไอ้มาสคาร่ายี่ห้อดังเนี้ยแหละเมเบลอ่ะเป็นชื่อของน้องสาวเขาแล้วก็เอาวาสลีนมารวมกัน
อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นมาสคาร่าแท่งแรกของโลก
มางั้นตอนเนี้ยอยากดูเครื่องสำอางพี่ป้อมเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสี่ละ
อ่ะเอาเอาแบบไม่แอปเพราะว่าเมื่อกี้นางก็จะให้ฉันแบบมาเรียงเป็นนะนะแต่ฉันบอกว่าฉันคนจริงค่ะ
เออ นี่
ยกมาเลย
โห
นี่นี่แค่ส่วนเดียวอันนี้เป็นเป็นส่วนที่แบบ
สะใจมากพี่ป้อม
เธอรู้ป่ะทุกวันนี้ฉันยังซื้อเครื่องสำอางเดือนถึงสองหมื่นสามหมื่น
ค่ะ
อะไรมาใหม่คือเราต้องเรียนรู้หมดมันเป็นมหัศจรรย์ของเครื่องสำอางมากๆที่ที่มันแบบนวัตกรรมมันเปลี่ยนไอ้ที่เราแต่งแต่งกันสมัยก่อนอ่ะลืมมันไปได้เลยสมัยนี้มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลย
พี่ป้อมดูมีความเป็นศิลปินมากเลยอะ
จริงเหรอ
เออแต่ว่าแบบวันนี้ที่คุยนั้นนี่รู้สึกเลยว่าพี่ป้อมเป็นคนที่มี passion ในการแต่งหน้ามากแบบดีมากเลยอะพี่อยากรู้เลยว่ารองพื้นปี สองพันยี่สิบสี่ พี่ป้อมชอบตัวไหน
จะบอกว่าอะไรรู้ป่ะนี่เป็นคนแต่งหน้าใช้รองพื้นน้อยมาก จริงๆเป็นคนใช้รองพื้นน้อยมากหรือบางคนไม่ใช้เลยอย่างแต่งแม่ชมเงี้ยบางทีลงแค่
ค่ะ
base ปรับ tone up ผิวแล้วก็แตะแป้งฝุ่นที่คุมมันแค่นั้นแล้วฉันก็จบแต่ถ้าถามจริงก็เดี๋ยวก็จะหาว่าขายของฉันก็จะใช้ตัวนี้แหมเราทำของขายเองแล้วเราไม่ใช้ไปใช้ยี่ห้ออื่นคนจะได้มาสาบฉันสิใช่ถูกต้องป่ะ
เอางี้หนูอยากรู้ว่าพี่ป้อมมาปกติแล้วลง step ยังไงบ้างเช่น
สกินแคร์
กันแดด base
เออ
เรียงให้หน่อยพี่ป้อมเรียง
แต่เป็นคนใช้สกินแคร์เยอะมากนี่กระเป๋าสกินแคร์อย่างเดียว
อ่ะ นี่
เราลืมเรื่องแบรนด์เราจำแต่ในเรื่องของ texture และลักษณะของตัว product
ได้ได้ค่ะ
ถูกต้องไหมเพราะว่าจะบอกเด็กๆได้ว่าเวลาเราไปเรียนเรื่องแต่งหน้าเนี่ยการจำไม่เลิศการเข้าใจเนี่ยมันจะดีกว่าการจำเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเนี่ยมันแทบไม่ต้องนึกอะอะไรที่เป็นน้ำก่อน
ค่ะ อันแรกเลยอันแรกสุด
น้ำน้ำเนี่ยฉีดเข้าไปน้ำน้ำชอบมากแต่งเสร็จก็ยังฉีดเลยต่อมาเป็นพวกตระกูลเซรั่มต่างๆเซรั่มต่างๆนู่นนี่นั่นแม้กระทั่ง
ค่ะ
oil oil and
เซรั่มแล้วก็ oil
Oil
น้ำเซรั่ม oil
Oil and Illuminator ต่างๆมันก็จะมีในส่วนของการสะกดวิญญาณในภายหลังนะ
ถ้าเกิดคนหน้ามันอยู่แล้วมันไม่มันไม่อยากเหรอคะ
ถูกต้องไหมเธอจะเดินทางเธอก็ต้องเติมน้ำมันถูกต้องไหมเธอต้องมีถังน้ำมันสิถังน้ำมันของฉันก็คือไอ้พวกแป้งที่ควบคุมความมันหรือตัว product ที่ช่วยควบคุมปริมาณความหยาบนใบหน้า
ค่ะ
แต่ต้องเป็นน้ำมันสำหรับแต่งหน้านะเพราะว่าตัวน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยเคลือบผิว
เออหนูหนูไม่ได้ยินคำนี้มานานมากเลย Illuminator อันนี้นะคะเป็น
ชู
Illuminator ของชูยูมุระนะคะ เป็น Block Booster Moisture Primer
ถูกต้อง นาตาชาโรมานอฟ
นาโดชาเดโนนานะคะนี่
<laughs> เดโนนา อะไรตระกูลนี้แล้วก็
อ๋อ
ตัวนี้คือที่ขาดไม่ได้ก็คือเป็นตัว product ของรันน่าจะบอกว่าเป็นตัว product ที่ราคาแพงที่สุดที่รันมีมาตัวนี้เนี่ยถึงอย่างที่บอกถ้าเราลง skincare oil อะไรไปต่างๆปุ๊บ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 ฉันจะหยอดตัวนี้ไปแล้วตัวนี้เป็นตัวบำรุง
ค่ะ โอ้มันเป็นใส
ใช่เป็น gel base เป็นตัวบำรุงตอนที่เรามาเป็น Creative Director ที่รันอ่ะเราก็ไม่เคยรู้ว่าตัวนี้มันจะใช้ดีเราก็นึกว่าอ๋อมันคงเป็นตัว Product ทั่วไป
ๆ ค่ะ
แต่พอไปลองใช้ใช้กับไม่ใช้ผลลัพธ์แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือถ้าเป็น
ก่อนกันแดดไหมพี่ป้อม ก่อนกันแดด
ควรจะก่อนกันแดด
โอเค
ก็ต้องจบด้วยอันนี้และกันแดด and primer แต่ส่วนมากกันแดดและ primer ฉันจะหยดรวมกันตัวนี้ของรันเนี่ยทำมาเองนี่ก็ชอบดูดิ
อันนี้หนูชอบมันบางเบาดีค่ะ
มันบางแล้วมันมีตัวกระจายแสงตัวนี้ที่ฉันชอบก็คืออ่าอย่างที่บอกเราเป็นคนชอบแต่งหน้าสว่างกว่าผิวต่อให้ผิวเข้มไงฉันก็ต้องสว่างตัวนี้ฉันชอบมากผิว
ใช่
pink อ่ะมันทำให้เราดูเด็กดูเป็นผิวของเด็กมันจะ
ค่ะ
glow แล้วมันจะขาวอมชมพูแล้วที่สำคัญมัน fix makeup แล้วฉันก็จะเซตแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
เฮ้ยแล้วพี่ป้อมไม่ใช้คอนซีลเลอร์เหรอคะ
ไม่ค่อยใช้แตะแล้วเป็นกระจายทั่วหน้าแต่ว่าจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์แบบเล็งผลแบบเหมือนที่เราไปเรียนกันปิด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 อย่างเงี้ย
นิดเดียวโอเคโอเค อ่า
นั่นแหละแล้วเราก็จะต้องใช้ตัวเนี้ยก็คือตัวเนี้ยเป็นตัวที่เราแบบออกออกแบบเองให้มันตัวควบคุมความมันไอ้พวกเนี้ยพอปุ๊บความมันบนเนี้ยหายไปหมดเลยแล้วมันก็จะมีความแบบ
แป้งฝุ่น อ่า
shining แค่เบาๆตัวนี้
ค่ะอ่ะหลังจากลงแป้งเสร็จพี่ป้อมไปไหนไปไหนต่อคะใช่
ฉันแต่งตาก่อนเลย
ตาก่อนคิ้ว
คิ้วทีหลังเพราะเดี๋ยวนี้เด็กๆคิ้วสวยมากโอ้โหเลี้ยงตามแม่ชมตามลูกดิวหมดค่ะไม่มีใครกันค่ะ ถึง
จริงแต่พี่ป้อมคือตำตำนานมากเลยนะคิวคิวแม่ชมกับคิวพี่ดิวอะ
ถึงกันเขาก็เข้าแบบ มันมีที่มานะอาจจะไม่ไม่เคยเล่าที่ไหนด้วยเอ๊ะทำไมมันต้องเป็นคิ้วแบบนั้นเพราะว่าอะไรรู้ป่ะสมัยก่อนอ่ะฉันดูหนังสือเมืองนอกค่ะฝรั่งอ่ะ มันไปทะเลอ่ะแล้วมันมีเหงื่อมันมีกระ แล้วมันมีขนตามันสวยสวยแล้วสีในผิวมันอ่ะมันมีจ้ำจ้ำแดงแดงมีเส้นเลือดในสีผิวมันนะแล้วทำไมของเราอ่ะบางคนมันก็มีแต่ทำไมมันต้องไปเขียนให้มันดำฉันก็เลยฉันน่ะปัดแต่คิ้วแล้วก็จับเรียงระเบียบอย่างเดียวเลยเนี่ยคือที่มา
จริง
ให้ให้พี่ป้อมแบบหยิบให้ดูด้วยว่าใช้อะไรบ้าง
เออคิวตั้ง item คิวตั้ง
อันนี้ค่ะ
อ๋อ เอาไอ้ไอ้ตัวนี้
อันนี้งอเองนะ
ที่ตัวนี้ดังมากใน TikTok เอาแล้ว
นี่นี่ ตั้งเลย
อุ๊ย
การมีขนคิ้วที่ฟูหรือหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันก็บ่งบอกถึงสุขภาพทำไมคนถึงบอกว่าเอ๊ะทำไมการมีขนคิ้วเยอะทำไมมันถึงดูเด็กดูอะไรเวลาอายุเยอะเส้นผมมันบอกอายุเหมือนกัน
นี่แหละ item คิวตั้ง
เธอคุยกับฉันนานนิดนึงนะ
ได้ได้
โม
ได้ได้พี่ป้อมสนุก
โมเมเจอฉันน่ะจะออก
สนุก
อี พี เดียวตัดไปสี่ อี พี ค่ะ
โอ้โอเค แล้วตาล่ะพี่ป้อมถ้าเกิดว่าจะต้องมี eye eyeshadow palette อันเดียวป่ะพี่ฝน
เออ
หลังๆชอบใช้ไอ้ palette ตาที่เป็นเกาหลีเพราะหลังๆชะนีจะแต่งไม่ค่อยแต่งตากัน
อ่า
เนี่ยไอ้พวกอย่างเงี้ยบางทีบอกแล้วเป็นคนแต่งหลายแนวแบบเบื่อเบื่อ
อุ้ยพี่พี่ป้อมใช้แบบวัยรุ่นมากอันนี้
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเกาหลีสังเกตเกาหลีเขาก็จะเบื่อสายเบลส้มแดงจิ้งจอกเก้าหางอะไรเงี้ยเขาเขาก็ไม่ค่อยใช้นะเกาหลีจริงๆถ้าแฟชั่นจริงๆเขาก็เป็นลายเส้นเดิมนั่นแหละที่มี dolly eye มี double liner บนล่างแต่เขาก็จะเปลี่ยนมาเป็นแบบสายฝอเบาๆก็คือใช้เป็น
ค่ะ
earth tone มากขึ้นแต่ชอบใช้ earth tone ของเกาหลีคือเราใช้แล้วมันไม่ไม่แก่
อ่ามันละมุนค่ะ
ใช้แล้วมันไม่ลดแก๊สมันละมุนแก่
ตอนที่ไอมันจะเอาเมื่อไหร่พี่ป้อม
เออ ใช่ตอนที่ไอ
จริงๆแล้วมันไม่เอานะจริงๆแล้วมันมีมาตั้งนานแล้วในเรื่องของ dolly eye เนี่ยเกาหลีเนี่ยเขา concern เรื่องเกี่ยวกับ emotion บนดวงตามากหนึ่งอันแรกเนี่ยมันจะเป็นการเลียนแบบเด็กที่ดื้อๆที่เวลานอนเพิ่งตื่นเห็นไหมเด็กเวลานอนแบบตามันจะอลึงถึงจะมีก้อนใต้ตามีความดื้อแบบตื่นมาแล้วแบบอ๋อประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของ dolly eye ก็คือเกาหลีมันก็คือชะนีจีนชะนีโซนเอเชียหน้าจีนจีนหมวยๆเนี่ยแหละมันจะมีโหนกแก้มสูงแล้วก็ช่วงตรงนี้จะค่อนข้างยาวเธอสังเกตหลังๆเกาหลีเขาถึงชอบตัดคางสั้นถ้าใส่ dolly eye ปุ๊บมันจะลดความยาวของระหว่างตรงนี้ได้เพราะว่านางมี second line ลงมาตาล่างลองดูเด็เธอลองลดลด dolly eye ไปสิเพราะ
อ๋อ หนูอยากรู้ว่าอย่างแต่งหน้าแบบรอบหนึ่งอะแต่แต่งหน้าแม่ชมอย่างเงี้ยค่ะ ไปพรมแดงอะพี่ป้อมใช้เวลากี่นาทีกี่ชั่วโมง
นี่จะเป็นคนแต่งไวได้นานได้สิบห้านาทีก็ได้ จริงเร็วสุดแม่ชมสิบห้านาทีเป็นกรรมการประกวด เอ็ม ยู ที ที่สวนนงนุชวันนั้นฝนตกรถติดมหันตภัยมากรถตู้บอกพี่ครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ไปทางลัดพอมันเลี้ยวเข้าไปทางลัดเท่านั้นแหละอยู่ในนั้นประมาณชั่วโมงครึ่งนี่ก็นั่งจับเวลาจินตนาการเราล้ำแล้วคือความคิดฉันคือตอนนี้ฉันกำลังนั่งอยู่หน้านางถ้าไปถึงเท่านี้จะได้แพ็กเกจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่ถ้าไปถึงเท่านี้อาจจะต้องลดเหลือเจ็ดแต่จะเอานู่นนี่มาแทนเราเป็นคนคิดแบบนี้เลย
คือพี่ป้อมทำการบ้านไว้เลยเนาะว่าถ้าเกิดยี่สิบนาทีทำนี้
เออ
สามสิบนาทีทำนี้อย่างเงี้ย
เออใช่ถ้ามีเวลามันก็ดีคือจริงๆแล้วการแต่งหน้ามันควรจะมีเวลานะ
ค่ะ
มัสคาร่าอยากรู้ว่าพี่ป้อมใช้
อ่ะเออมาสคาร่าที่พี่ป้อมใช้
จริงๆถ้าชอบชอบอันนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะใช้ของรันแต่ว่าฉันเก็บไปไว้ปัดปัดขนคิ้ว
อันนี้คือเม
มันไม่มีขาย
เม Maybelline เหรอคะ
Maybelline รุ่นเก่า
Maybelline อ๋อ
อ้าวไม่มีขายแล้วจะไปซื้อยังไงแม่
นี่ไปซื้อที่ แอล เอ ในซูเปอร์มาร์เก็ตไปซูเปอร์มาร์เก็ตเฮ้ยมัสคาร่าม่วงมันมีด้วยเหรอวะเอามาลองก่อนหนึ่งแท่งมันใช่รุ่นที่เราใช้ก็เลยอีกวันก็กลับไปซื้อวันละสองสามมันก็เอามาเติมวันละสองสามมันก็รู้ปุ๊บพอวันที่สี่โหแม่งมาเป็นสิบทำไมมันรู้มั้งว่าอีนี่มาซื้อทุกวัน
ขายดี ขายดี
อีนี่ไก่นี่อยู่คนเดียว
ถูกต้องขายที่นี่คนเดียวฉันก็เลยบอกว่ามีเท่าไหร่มึงเอามาเลยค่ะแล้วก็เอามาตัวเนี้ยชอบในเรื่องของขนแปรงที่มันแบบปัดเข้าไปข้างใต้แล้วมันปึ๊กขึ้นมาทีเดียวเลย
ให้พี่ป้อมสอนดัดขนตาก่อนว่าเวลาดัดแบบช่างดัดยังไง
ค่ะ
ดัดแบบช่างเหรอ
ดัดแบบให้มันขึ้นแบบ
สมมติเข้าไปอย่างนี้ใช่ไหมชิดเข้าไปปุ๊บดึงเปลือกตาขึ้นมาแล้วก็กระดกขึ้นมานิดหนึ่งเพื่อให้มันมีความห่างแล้วค่อยกดเบาก่อนนะคะไม่ใช่ปื้ดทีเดียวเดี๋ยวจังหวะผิดเข้าไปงับขนตานะแล้วก็อย่างเงี้ย
ได้ เฮ้ย
ชิดโคน
เออ
แค่นี้แล้วก็ดัด
ของพี่ป้อมไม่มีแบบลนไฟอะไรเหรอ
คือเราจะไม่ใช้ตอนดัด เราจะใช้ตอนที่มัสคาร่าเป็นก้อนความร้อนที่อยู่ตรงนี้มันสามารถแบบทำละลายของในเรื่องของมัสคาร่าแล้วเป็นการจัดไอ้นี้ได้แต่เดี๋ยวนี้มันมีเครื่องมือที่ใส่ถ่านแล้วมันทำความร้อนเลยก็ม
อ๋อ
ี กดเข้าไป ความร้อนพอดีเป๊ะอังเข้าไปปุ๊บเนี่ย curve ได้เลยขนตาเข้าร่องหมดปุ๊ดอย่างเงี้ยจะคุณสมบัติได้ไม่ต้องเผาไม่ต้องเอาไม้ลูกชิ้นมาเผา
ค่ะ อ่า
แต่ว่าไอ้สิ่งที่พูดมามันไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดแล้วแต่คนจะถนัดไงแต่ถ้าถามตัวเราในเรื่องการทำงานแล้วอ่ะเราจะมองข้ามอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าเรานึกไปถึงภาพที่มันเสร็จมากกว่าแล้วเราก็จะทำอะไรประมาณนี้
ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะ ต่อแก้มกับลิปพี่ป้อม
โห แก้มกับลิปเหรอใช้ทั้งฝุ่นทั้งครีมใช้ทั้ง tint คือเราอ่ะไม่ได้ fix อะไรเลยแต่มันจะมีจำแนกของประเภทมันสองอย่างก็คือไอ้พวก tint ที่เป็นแก้มที่ใช้ before แป้งหรือรองพื้น
ค่ะ
หรือใช้ควบคู่กับรองพื้นและเซตแป้งฝุ่นหรือใช้เป็น finisher อ่าอันนี้มันจะเป็นตระกูล balm เราก็จะใช้เป็นแบบว่าเป็น finisher
finisher คือหลังสุดเหรอพี่ป้อม
หลังสุด
อ๋อ
เพื่อให้แก้มมันดีให้เราเข้าใจให้เราเข้าใจถึงศักยภาพของของแต่ละอย่างนะแล้วเราจะดีไซน์ได้หมด
โอเค อ่า โอเค อ่ะแล้วแล้วลิปพี่ป้อมลิป
ลิปบอต้องลิปตอแหลของรันค่ะตัวนี้เป็น base ก่อนเลย
โอ้ยตัวนี้ก็ขายดีมาก
ถ้าใครติดตามผลงานการแต่งหน้าของฉันเนี่ยจะสังเกตว่าเมื่อก่อนแต่งหน้าแม่ชมอะ
ค่ะ
ตาฉ่ำปากชมพูนมหรือปากนูดซีดป่วย
ใช่ ใช่
เพราะว่าเป็นคนชอบแต่งหน้า undone แต่งหน้าไม่ให้มันครบบางทีแต่งเสร็จแล้วปุ๊บเออแค่นี้ก็สวยแล้วเอาเอาดินสอตัดขอบปากหรือทำรูปปากนิดหน่อยก็จบก็โอเคเห็นมาการแต่งหน้าของฉันมันถึงแบบมันไม่เหมือนกับของคนอื่นนะ
ยังไงก็ต้องเขียนขอบปากเหรอคะพี่ป้อม
เขียนว่ามีหลายอย่างเดี๋ยวนี้มันเขียนเป็นเขียนเป็นเลียนแบบเงาที่ตกกระทบกับเขียนเป็น outline แต่เขียนเป็น outline เลิกนะคะเพราะว่าการเขียนเป็น outline เนี่ยมันเป็นค่อนข้างจะโบราณมากแต่เดี๋ยวนี้เธอเห็นโตอินไหมเขาจะเขียนแบบคือโตอิน makeup อะมันเป็นการแต่งหน้าที่เหมือนเวลาฉันเรียน drawing portrait เป๊ะเลยเป็นการเลียนแบบแสงเงาที่กระทบอยู่บนหน้าเวลาทาปากชอบเป็นคนผู้หญิงที่ริมฝีปากอิ่มอิ่ม อิ่มอิ่มเต็มเต็มอะไรที่มันเป็นทรงกลมที่อยู่บนหน้าผู้หญิงอ่ะมันดูสวยดูละมุนเวลาโตอินที่เขาแต่งเนี่ยคือการเขียนแบบนี้ เขียนแบบนี้มันจะเหมือนในลักษณะแสงเงาที่พุ่งเข้ามากระทบกับริมฝีปากแล้วเนื้อของริมฝีปากเขาตรงนี้มีมีความมีมิติที่มันนูนขึ้นมาเวลาเจอแสงเงาที่เข้าตรงปุ๊บ เส้นตรงนี้คือเงาที่แสงตกกระทบกับขอบริมฝีปากมันก็คืออยู่บนนี้มันก็กลายเป็นเหมือนคนริมฝีปากเอิบอิ่มขึ้นมาเหมือนฉีดฟิลเลอร์นั่นเอง นี่ลองดูครั้งนี้ต้องต้องแบบค่อยๆแต่งแล้วก็ดูในความที่เป็นไปได้แต่ถ้าสมมติว่าปากใครที่มันอิ่มอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้องเขียนเกินเยอะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บ
ปักได้เลยเหรอพี่ฝน
เนี่ยแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องคมนะตรงเนี้ยแล้วเราก็เอาตูดของมันเนี้ยเบอร์เบอร์ขอบมันไปแค่เนี้ย
แล้วข้างล่างอะคะ
ข้างล่างใช่ไหมเราก็จะทำเหมือนปากห้อยริมฝีปากคนเราไฮไลท์ของริมฝีปากมันก็มีนะความนูนบนริมฝีปากเหมือนดั้งจมูกอะไฮไลท์ของเขาหรือส่วนที่นูนสุดก็คืออยู่ตรงนี้ส่วนริมฝีปากเขาจะมีนี่หนึ่งลูกหนึ่งลูกนั่นแหละคือเขาเลียนแบบสรีระความริมฝีปากที่สวยแบบอิ่มเอิบสวยสมบูรณ์แบบมีความเป็นผู้หญิงนี่เราก็จะเป็นเหมือนริมฝีปากตรงนี้มันอิ่มขึ้นมาพอมันนูนขึ้นมามันมีมิติที่นูนขึ้นมาพอโดนแสงตกกระทบตรงนี้ปุ๊บ เขาก็จะมีเงาใต้นี้ ริมฝีปากมันก็จะนูนขึ้นมาตรงนี้
ชี้
นี่ไง
เอาละ
สองข้างลองดูเดี๋ยวตรงนี้จะลอยขึ้นมาเลยเห็นปะที่ฉัน
ใช่ ตอนนั้นเหมือนมึงปากใหญ่ข้างนึงอะ
เนี่ยตุยขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าตรงนี้มันคือเงา มันไม่ใช่เส้น outline มันคือเงาของริมฝีปากที่เนื้อนูนขึ้นมาแล้วตกกระทบมาใต้นี้มันสามารถเนี่ยเรามันเล่นได้หมดเลยเหมือนแสงเงาเหมือนเราวาดรูปเลยตรงนี้เราก็ใส่สีเข้มเข้าไปมันก็จะเป็นแบบมิติที่มันแบบดูลึกลงไป
แม่สอนไฮไลท์ดั้งหน่อย
มันมีหลายแบบมันมีแบบอ่ะถ้าละมุนก็ใช้เกาหลีแต่แต่เนี้ยแทบจะปัดทั้งหน้าแล้วก็อันนี้ก็คือแต่งเสร็จก็ปัดเกือบทั้งหน้ามันทำให้อ่าอะไรที่เป็นแป้งกลับกลายเป็นในส่วนของเรื่องงานผิวได้โดยที่หน้าเราไม่หยาไม่เยอะไม่แยะเวลาปัดเนี่ยฉันก็จะจินตนาการว่าเวลาแสงตกบนหน้าเนี่ย ตรงไหนเนี่ยที่มันจะสะท้อนกับแสงได้ฉันก็จะใส่ไปอยู่ถึงบอกว่าใครที่มีพื้นฐานในเรื่องของการวาดรูปมันจะได้เปรียบโหความคิดเราต้องละเอียดอ่อนมากอ่ะมันต้องแบบมีจินตนาการไปค่อนข้างไกล
อ่า
ไฮไลท์ดั้งยังไงให้โด่ง
มันมีมันมีหลายเทคนิคบางคนโด่งอยู่แล้วพิสูจน์มาแล้วในโลกล่าอันนี้พุ่ง้มากแล้วก็
โอ
pigment ของเขาอ่ะมันไม่ใช่เป็น pigment เดียวมันจะมีแบบ สามสี่ อันเม็ดใหญ่เม็ดเล็กใช้เป็นฝุ่นก่อน แล้วก็ถูให้บางๆติดแค่ไหนติดแค่นั้นและพวกนี้มันสามารถบิวได้ตรงนี้นะไล่ไล่มาจางๆจางๆแล้วก็ตรงนี้ส่วนไฮไลท์เนี่ยถ้าคนปลายจมูกยาวฉันจะไม่ใส่มาตรงปลายฉันจะจุดอยู่แค่นี้
อื
คือมันส่งผลหมดในเรื่องของตำแหน่งอะแค่ตำแหน่งตำแหน่งเดียวมันก็สามารถแบบเปลี่ยนได้เนี่ยตรงนี้ คือมันอยู่ที่น้ำหนักเราลง
อ่ะพี่ป้อมสุดท้ายแล้วหนูขอสาม item ที่พี่ป้อมอยากแนะนำเพื่อนๆ
เอาเป็นสิ่งที่เราใช้ทุกวันไม่ขาดเนี่ยอันนี้
อ่ะ cushion
แต่เออแต่อันนี้มันออกใหม่ลืมแนะนำ
เออ
ตัวนี้
อุ้ยอันนี้เมื่อกี้หนูแอบลองละ
แป้งสะกดวิญญาณตัวนี้คุมมันเหมาะมาก
เลิศ
โอเคจะจำไว้ว่าแป้งสะกดวิญญาณนะคะ
ผิวเข้มผิวดำอะไรใช้ได้หมดตัวนี้ แล้วก็คือก่อนหน้านี้จะบอกว่าแป้งตัวนี้ฉันใช้ touch up งานโฆษณามาเป็นแรมปี เวลาหน้าแบนๆนิดนึงมันจะดูสบายตากว่าที่มันจะมีเฉดแล้วเราจะใส่เส้นอะไรเราก็เส้นอ่ะที่ใช้โหมันต้องมากกว่าสามอยู่
โอเคแล้วก็แป้ง
ไม่ไม่ได้เอาขออัน
แล้วเธอ
แค่สามพี่ป้อม
สุดท้าย เอาที่แบบไปเผื่อแบบว่าเนี่ยกันตายได้เลย
คือมันต้องใช้สามอันนะแป้ง หนึ่งจุดห้า ปิดใต้ตาโบเดี๋ยวคืออันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ถ้าถ้าไม่จำเป็นอันนี้ก็เนี่ยสามอันเนี้ยอันใดอันหนึ่งถือเป็นอันหนึ่งแล้วแต่ไม่ต้องซื้อหมดนะคะอันใดอันหนึ่ง
โอเค อ่ะโอเคอันอันหนึ่งอันอันหนึ่ง เป็น option เป็น option สำหรับอันที่หนึ่งอ่ะ
เออ อันนี้มะเหล็กโผล่ใช่จะบอกว่าไม่ไม่ใช้บ่อยก็เวอร์แล้วซื้อเมืองไทยก็ไม่มีขายด้วยขนาดโทรเข้าไปในออฟฟิศเขายังไม่มีขายเลยตัวนี้เพราะมันเป็นสีขาวที่แบบ
อุ๊ย ไปซื้อตามละอันนี้ของ
ไม่มีขายค่ะ
Make Up Forever ไม่มีขายนะคะไปตามหาเอาทั่วโลก
เออ แล้วนอกนั้นมันก็ใช้ได้หมดอ่ะเอาเป็นว่าประเภทที่ใช้แล้วกัน
อันสุดท้าย
เออได้ได้ค่ะ
ที่กันตายเนาะประเภทที่ใช้ที่กันตายเป็น finisher ตอนจบเพราะว่าคนเห็นเราแต่งหน้าเป็นผิวผิวดีวีดีวีจริงๆลงรองพื้นแป้งครบ
ค่ะ
แต่เราจะมาทำ finisher ที่แปรเปลี่ยนเป็นงานผิวอะทีหลัง
อุ๊ยพี่ป้อมหนูเอาแปรงมาให้พี่ป้อมยิ่งเยอะขึ้นไปอีกค่ะ
ฉันจำได้แล้วฉันมีบัตรครีมของนางอยู่ตอนนั้น
ใช่อันนี้แปรงแต่งหน้าของหนูเพิ่มความเยอะเข้าไปอีกค่ะพี่ป้อม
อุ๊ย ดูดีมากขออนุญาตเปิดดูได้ไหมคะ
เทรนปีหน้าพี่ป้อม
มันจะเป็นเกาหลีแล้วมันมีความดึงความเป็นฝรั่งเข้ามามากขึ้นเธอดูลิซ่าเด
เกาหลีสายฝอ
เธอดูลิซ่าสีล่าสุดวันนี้ Victoria's Secret อะ
ค่ะ
ชีความที่หน้าชีก็ไม่ได้เกาหลีมากแต่ว่าเส้นเส้นเขาก็ยังมี double line ของของเกาหลีแต่ช่างที่แต่งเขาก็จะเป็นมีการ
ค่ะ
contour ตาม sculpture ที่มันเป็นเหมาะสมของคนเอเชียเนาะ
ค่ะ
ติดต่อแบบว่าอยากแต่งหน้ากับพี่ป้อมรับอยู่ไหมหรือว่าไม่รับแล้วเรา
เออ
แต่งหน้ายังรับอยู่แต่จริงๆแล้วอยากขายของมากกว่าฝากแป้งรันดีกว่าวันนี้จริงๆแล้วอ่ะ
อ่าโอเค
เจ้าสาวเจ้าสาวบ้านๆนี่รับไหม
เสร็จ เอ้ย <laughs> รับเหมือนกันค่ะ
ไม่หนูจะติดต่อเลยหลังจากเนี้ยแหละพี่ป้อมหนูจะแต่งงานปีหน้า
เออ เออเขาบอกว่า
จริงป่ะ
เอาละหนู
เขาบอกว่าจริงหรือเปล่าค่าตัวมันแปดแสนอะ
ว้าย
เอาพูดตรงๆมีคนแพงกว่าฉันค่ะมีคนแพงกว่าฉัน่ค่ะ
นี เอออ่ะโอเควันนี้
อุ้ยแป้งดีนะเนี่ย
ขอบคุณพี่ป้อมนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสนุกมากวันนี้
ขอบคุณ ขอบคุณน้องอาชีเช่นกันนะคะ
คิดว่าคนน่าจะได้ดูแตกๆนะอ่ะ